สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับ สสว เสนอ โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม เอ็ม เอส เอ็ม อี โดยโครงการจะเป็นกลไกและแนวทางที่จะสนับสนุน พัฒนาทักษะ และนำนวัตกรรมต่างๆ มาส่งเสริมให้ธุรกิจของผู้ประกอบการ เอ็ม เอส เอ็ม อี ตอนการให้บริการ หนึ่ง รับฟังปัญหาของผู้มาใช้บริการ สอง วิเคราะห์และสังเคราะห์งานที่ได้รับมอบหมายจากลูกค้า สาม วางธีมคอนเซปต์การออกแบบโดยรวม สี่ วาดภาพประกอบเพื่อสื่อสารให้เข้าใจเบื้องต้น ห้า ออกแบบงานให้เหมาะสมกับการใช้งาน หก ผลิตเครื่องมืออุปกรณ์โรงเรือนให้ใช้งานง่าย เจ็ด แนะนำวิธีการใช้งานต่างๆให้กับผู้ใช้บริการได้เข้าใจฟังก์ชันการทำงานร่วมกัน
ครับสวัสดีครับผมนายอดุลวิเชียรชัยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปหมู่สิบสี่นะครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ทาง สภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็ทางสสวนะครับทำโครงการดีๆนะครับมาให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราอยากจะได้ในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับในเรื่องของระบบการให้น้ำระบบการถ่ายโอนความเย็นและความร้อนที่เข้ามาสู่ในโรงเรือนนะครับแล้วก็ระบบการตั้งอุณหภูมิและความชื้นเพื่อจะทำให้ดอกเห็ดของเราเนี่ยครับเจริญเติบโตแล้วก็ออกผลผลิตได้เป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความต้องการนะครับที่เราอยากจะได้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใส่ในโรงเรือนของเราซึ่ง ทางสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีและสสวก็ ทำโจทย์ออกมาให้กับเรานะครับให้ร่วมกันปรึกษาหารือกับทางชุมชนนะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็ได้บรรลุข้อตกลงกันว่าเราก็อยากจะได้เทคโนโลยีในเรื่องของการให้น้ำนะครับระบบการถ่ายความเย็นระบบลมนะครับระบบความชื้นและก็อุณหภูมิเข้ามาใช้อยู่ในกับโรงเรือนเพาะเห็ดของเรานะครับแล้วก็ดำเนินการออกมาก็ประทับใจครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับขอบคุณครับ
ในนามของสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานเกษตรกรแห่งชาติ และสสวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปหมู่ที่ สิบสี่ คลองหกนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะทางกลุ่ม และสมาชิกกลุ่มนะคะ ได้เรียนรู้ที่จะการใช้โรงเรือนด้วยเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งจากการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะทำให้กลุ่มสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดและแปรรูปผลผลิตต่อไปค่ะ